นี่ครับ อันนี้ตัดเหล็ก เหล็กทำขาครับ ทำเป็นกล่องครับผมจะทำขาเป็นกล่องก่อน เป็นทรงแบบกล่องมัน แล้วค่อยเอาตัวถังขึ้นมาตั้ง แล้วก็ตัวถังนี้ขึ้นตั้ง นะครับเบื้องต้นต้อง ทำเป็นกล่องก่อนนะครับ เชื่อมเป็นกล่อง นี่ครับขาเป็นลักษณะนี้ครับ ขาผมทำเป็นกล่องครับกล่องสี่เหลี่ยม นี่ครับมาเป็นหลัก อันนี้ทำเป็นหลักนะครับ หลัก ใส่ถังครับ ใส่ถังตัวนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ทำขา ทำแล้วก็เนี่ยจะได้แบบนี้ครับ เวลาตั้งลงพื้นมันจะไม่ ดินจะไม่เข้าครับ นี่ครับเป็นล้อ ใส่ล้อสองล้อครับ อันนี้ก็จะใส่ขา ตั้งเอาครับ ตรงนี้จะใส่ขาตั้งนะครับ ขาตั้งสองขานะครับ นี่ก็เป็นล้อสองฝั่ง นี่ครับเชื่อมหลักเรียบร้อยขาตั้งครับ ฝั่งนี้ ใส่ล้อ หลังจากยกใส่ครับ ก็ นี่ครับใส่ล้อสองล้อ เหลือติดกล่องครับ ติดกล่องตรงนี้ครับ กล่องไฟครับ กล่องเชื้อเพลิง ครับหลังจากยกกล่องเชื้อเพลิงขึ้นครับ อันนี้เป็นกล่องเชื้อเพลิงนะครับ ก่อไฟถ้าจะอบแบบลมควันก็อบเตานี้แหละครับ ใช้แม่แรงดันขึ้นครับยังไม่เชื่อมนะครับ อันนี้ยังไม่เชื่อม นี่อันนี้ด้านหน้าครับ เดี๋ยวได้แบบนี้ครับ ภายในข้างในกล่อง ก็ตรงนี้เป็นกล่องไฟไว้ก่อไฟ ความร้อนก็จะอัดเข้าด้านในตรงนี้ครับ นี่ภาพโดยรวม หลังจากเชื่อมเสร็จครับ นะครับได้แบบนี้ครับ ถ่ายไกลๆหน่อย นี่ฝา ปิดเปิดครับ ใช้ เหล็กแท่งครับ ทำบานพับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาปิดเปิด นี่วางของอันนี้วางของได้ด้วย ไว้วางของ ไว้เข็นนี่แหละ อันนี้ไว้เข็นด้วยเป็นรถเข็น <laughs> มีสองล้อ มีสองล้อ ปิดลงเลย ต้องปิดเลย ประมาณนี้ครับเหลือทำสี กันไฟ สีทนความร้อนครับ นี่วางแก้วน้ำได้ด้วยไว้เข็นด้วยครับ